อิมีนาสักเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมีนาสักเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมีนาสักเรนะสังฆังอภิปูชยามะอาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาทิมิสวัสดี ว่าตาธรรมโมธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภ่าขวโตสาวกัสังโฆสังฆังนามานิมะยังพันเดวิสุงวิสุงลักขณาทายะทิสารเนนะสหปัญจศีลานิอาจามา ติยัมปีมายังพันเทวิสุงวิสุงภักขนาทายะอิสรเสหปัญจศีลานิอาจามะาดิยปีมายังพันเทวิสุงวิสุงภักขนาทายะิสรเนนสหปัญจศีลานิอาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัตชามิทุต nice ิยัมปีพุท uhm, ธ <anyway S 1> <Aww> ังสารนังคัตชามิทุติยัมปีธรรมังสารนังคัตชามิทุติยัมปีสังฆังสารนังคัตชามิตาติยัมปีพุทธังสารนังคัตชามิตาติยัมปีธรรมังสารนังคัตชามิตาติยัมปีสังฆังสารนังคัตชามิ นาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิอาทินาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิ สุรามีระยามะชาปมาทธานะเวรามณีสิกขาปทานสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอามะพันเตสีเรนะสุขทิงยันติ สีเลนะโพคาสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตาสัมมาสีรังิโสุเฉยอิติปิโสภะวะรังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาระนสัมปันโนสุขโตโลกะวิทุอนุตโน ตาหราติส <ess> ัตธาเทวมนุสนานังพุทโภคขวาติสวะคาโตปคขวัตาธโมสันเทติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจาตาริปุิสยุคานิอาตาปุริสะุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยามุเนโยทิเนโยอัญจะลีกะถิโยอานุตตะังปุญญเกตังโลกัสสาติ निर्मितसाधी मे हरमुतको रसेन मारं गानाति तमविधिनाचितवामुनि तं तेजसा भवतु ते जयमङ्कराणि ीरेखमपि योजितसराति दूरं पोतमथमतया गङ्गन्ति सुधाविति न च तवा मुनि नोतान्ते นาราชีติงคาชาวรัมอาทิมาตภูตังทาวะคีจักกมาสนีวสุธาลุนันตังเมตตภูเสกามิธินาชิตวามุเนนโตตังเตชัสสปวัตุเตจยมังคารา อุคิตักขัดขมาติหาทัสุสารุนันตังทาวันติโยจนะปะตังปุริมาละวันตังอิทิพิสัมขตัมโนชิตาวะมุนินโตตันเตจัสสภาวะตุเตชยามังคารานีกตวานาตาธมุทารังอีวากาปินียาจินจายตุตวจนะ ชายกายะมาเจสันเตนะโสมวิทินาสิตาวาโมนีโตตันเตชาสัพวาตุเตชายมังคารานี สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาบิโรปิธรรมานังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัจจิโตชิตตาวะมุนินโตตันเตชะสภาวตุเทไยมังคารานีนานาอันทะพูชะขังวิพุทังมะเอติงปู ภุจะเกนะธรรมะปายัมโตอิตุปเทสวิธินาชุตวามุนินโตตันเตจะสาววตุเตชัยมังคารานีทุขาทิฏฐิปุชะเกนะสุทาตาตังธรรมะวิสุทิชฌีเมียทิปตาพิธานังยานาทเทนาวิธินาชิตตวามุนินโตตันเต ตุเตชยมังคารานีอิตาปิภูตัชยมังคาราตตาทตาโยอาจันโนตินาติเนสารเตมตันทีนิทวานีกาวิวิตานิจุปะทวานิโมคังสุขังอาิคเมยานโรสะพันโย มหากาลุณิโกนาโทิตายาสัพพานินะภูริตาวาปารมีสัพพะปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะหุตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามุเนสักกายานังนันทิวัตโนเอวตาวา วิชโยหิชยาสุชยามาเคเรอาปาราชิตตาปัณลงเกสีเสปะทาวิโพคารีอภิเสเกสะภาพุทธานังอาคาปะตัวปโมทัดิสุนัคตังสุมังคาลังสุปัปาตังสุโหติตังสุขานุสุ ธรมมจาริสุปักขินนากายกรรมังวาจากรรมังาปัฏฐินนาปัฏฐินนามโนกรรมังาปณิทิเตปัฏฐินนาปัฏฐานนานิกัรตวานรพันตันเต ปาทกคีเมภาวนตุสะภามังคารังรักขันตุสพพะเทวตาสพพะพุทธานุภาเวนะสะทาโสทีภาวนตุเตภาวนตุสะภามังคารังรักขันตุสพปะเทวตาสพพะธรรมา นุภาเวนัสตาโสธีปวันตุเตปวันตุสาภาหมังคารังรักขันตุสาภาเทวตาสา อาิโตโหมิคอยท้าพระเจ้าจงมีความสุขอาหังนิโตโหมิคอยท้าพระเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิคอยท้าพระเจ้าจงปราศจากเวรอาหางอพยาปโชโหมิคอยท้าพระเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอานิโโคโหมิคอยท้าพระเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีตานงปริหะรามีคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้สิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตทั้งลายที่เป็นเพื่อนทูเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเมตตเกิดกันและกันเลยอคพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้ถิดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สิขีอาตานังปริหารันตตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้คนจัทุกใยทางเส้นเกิดข้าพระเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ภัยศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งรูปลานยากมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน เทวันขอให้ท่านได้รับกุศลคนนี้เถิด พุทธเมตตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุพาเวนะธรรมาเมตตังจิตตังมามาธรรมามาธรรมานุภาเวนะสังฆเมตตังจิตตังมามาสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธเมตตังจิตตังมามาพุทธะพุทธานุพาเวนะธรรมาเมตตังจิตตังมามาธรรมามาธรรมานุภาเวนะสังฆเมตตังจิตตังมามาสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธ เมตังจิตังมากมาพุทธะพุทธาลุภาเวน่าธรรมมเมตังจิตตังมากมาธรรมมาธรรมาลุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมากมาสังฆะสังฆาลุภาเวนนันโทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญกับทุกขดบับโรกแับภครับอันมโทนาบุกับพวกเรานะครับ ขอบนนั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเดิดสาธุ